สวัสดีค่ะ เฟิร์สจากบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize นะคะ วันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่ตำบลกระสังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเรามาฉีดพีโฟมใส่ทุ่นแพสูบน้ำนะคะ ปัญหาของลูกค้าในวันนี้นะคะ ก็คือทุ่นมีสนิมนะคะทำให้เกิดรูรั่วนะคะ และน้ำเข้าไปในทุ่นค่ะ เราจึงมาทำงานฉีดพีโฟมในวันนี้ค่ะ ข้อดีของพีโฟมนะก็คืออุดรอยรั่วนะคะ ป้องกันน้ำเข้าค่ะ จะไม่เกิดปัญหาน้ำเข้าอีกต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำงานเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทีมช่างก็จะเริ่มทำการเปิดปากทุ่นค่ะ เพื่อหารอยรั่ว ถ้าเจอรอยรั่วตรงไหนนะคะ เราก็จะเริ่มทำการอุดรอยรั่วก่อนค่ะ แล้วเริ่มทำการฉีดพีโฟมเข้าไปค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ทีมช่างได้เริ่มทำการฉีดพีโฟมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการฉีดโฟมเลยค่ะ เราพร้อมอ่ะเสร็จแล้วนะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ทีมช่างของเราก็ได้ทำการฉีดพีโฟมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจฉีดพีโฟมใส่ทุ่นลอยน้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทุ่นเหล็ก ทุ่นพลาสติก หรือว่าทุ่นสแตนเลสนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะ เฟิร์สและบริษัท เอ เอ็น ที Organize ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ